นาทีระทึกใจกำลังสิมาฮอด <laughs> หลังจากรอคอยมานานแสนนาน เก้าเดือนสิบสามมื้อ อีนางคนโก้ก็สิมีทำออกลูกมื้อนี้กำลังเบ่ง โอ้ย แจ้งพอดีมื้อคืนนี่เฝ้าแต่ตีสองพี่น้องเอ้ย รอลุ้นกันเบิ่งว่า สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ ขาเพิ่นโผล่ออกมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่เห็นชัด เพราะว่ามันบ่ทันแจ้ง บ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ เบ่งแล้ว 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 ออกมาสองขาน้อย <laughs> บ่ทันออกมาหลายปานใด โพกเหี่ยวก็แตกไปหว่างใดหั้น